คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจะเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ก็ไดนะ้แต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พระเจ้าเนี่ยนั่งสมาธิเราสังเกตเห็นอาการจิตของท่านแล้วท่านก็บรรยายแยกออกมาขณะจิตแค่นิดเดียวเราหลุดไปคิดเนี่ยดูสิพระองค์แยกเป็นสัดส่วนออกมาละเอียดขนาดไหนใช่ไหมการพูดของพระองค์มีเหตุมีผลไม่ได้พูดเป็นสำนวนภาษาเฉย เป็นธรรมะที่เกิดแต่เหตุอาศัยเหตุดังนั้นเวลาเราอ่านคำพระศาสดาเคยสงสัยไหมทำไมพระเจ้าพูดอดีตอนาคตปัจจุบันแต่เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหมเราเนี่ยพูดผิดพระพุทธเจ้าพูดถูกดังนั้นพระศาสดาจึงมีแบบฟอร์มคำพูดตลอดทั้งชีวิตไม่เคยผิดพลาดเลยคืออดีตอนาคตปัจจุบัน เห็นไหมและพระองค์ก็บอกว่าอย่าพึ่งอะไรนะอย่าเอาอะไรเป็นที่พึ่งเว้นแต่ตนเองและธรรมะนะบอกอนนท์เลยบอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีคือสมัยที่พระเจ้ายังอยู่ก็ดีหรือในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเป็นอยู่ดูสิพระองค์ให้พึ่งสองอย่างแค่นั้นเองตนเองกับธรรมะตนเองจะพึ่งยังไงคนบางคนคิดว่าตัวเองก็เป็นคนไม่ดีศีลก็บกพร่อง สมาธิก็ไม่คดีฟุ้งซ่านแล้วจะพึ่งได้ยังไงพึ่งได้เอาจิตมาตั้งไว้ในกายของตนนั่นแหละที่พึ่งแล้วเทคนิคพวกนี้ใครรู้พระพุทธเจ้ารู้และพระเจ้าเนี่ยสอนเรามา2,000กว่าปีแล้วนะข้อมูลพวกนี้มีมา2,000กว่าปี